กำจัดแมลงหวี่ขาวในต้นฝรั่งให้สิ้นซากกำจัดอย่างไรวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนครับวันนี้เองผมมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงนะครับที่เพิ่งเจอกับต้นฝรั่งนะครับที่มีแมลงหวี่ขาวเนี่ยมันเข้ามาอยู่อาศัยนะครับเพียงแค่สัปดาห์เดียวที่ผมไม่ได้เดินเลยมาดูนะครับ มันมาอยู่ที่ต้นฝรั่งของผมเนี่ยเต็มที่เลยนะครับแล้วพอดีมีพี่ท่านหนึ่ง ส่งคำถามเข้ามาพอดีกันกับที่ผมเจอเลยนะครับแล้วก็ผมได้มีการกำจัดไปแล้วแล้วก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับสมาชิกท่านอื่นที่อาจจะเจอปัญหาเดียวกับของผมนะครับ คือต้องบอกว่าช่วงอากาศที่เป็นแล้งนะครับช่วงหน้าหนาวต่อหน้าร้อนนะครับเป็นช่วงอากาศที่แห้งแล้วก็มีอากาศเย็นด้วยนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นอากาศที่เหมาะ สำหรับแมงหวี่ขาวเนี่ยที่มันชอบเข้ามาอยู่ที่ต้นฝรั่งของเรานะครับแมงหวี่ขาวเนี่ยก็จะเป็นแมลงที่เรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็นแมลงปากดูดหนึ่งตัวนะครับ ตัวมันเองนะครับมันจะมาสร้าง รังไข่อยู่ด้านล่างใบนะครับแล้วก็ปกคลุมไปด้วยแป้ง ตัวแมงหวี่ขาวจะต่างจากเพลี้ยแป้งที่ผมเคยลงคือแมงหวี่ขาวจะมีปีกสามารถเคลื่อนตัวไปยังจุดต่างๆของ ต้นฝรั่งของเราได้ด้วยการบินนะครับซึ่งถ้าหากว่ามันมาไข่อยู่ที่ใบด้านบนเสร็จมันอยากจะไปไข่อยู่ใบด้านล่างมันก็บินไปไม่ต้องเดินเหมือนเพลี้ยแป้งหรือใช้เป็นพวกมดพาเดินไปแบบนี้ แมงหวี่ขาวจะไม่ใช่แบบนั้นดังนั้นในการสังเกตนะครับถ้าหากพบว่ามีกลุ่มแป้งสีขาวมาอยู่ด้านล่าง ใบฝรั่งของเรา และแมลงสีขาวตรงนั้นเองที่มีแป้งปกคลุม มีแม่ของมันคอยคุมไข่อยู่มีปีกสีขาวเราจะเรียกว่าแมลงหวี่ขาวนะครับแต่ถ้าหากเราพบ แมลงที่เข้ามาอยู่มีแป้งปกคลุมเหมือนกันแต่ไม่มีแม่ของแมลงที่มีปีกคอยคุมอยู่แบบนั้นจะเรียกเพลี้ยแป้งนะครับซึ่งเพลี้ยแป้งให้นึกได้ทรงจะคล้ายๆเต่านะครับ หลังจะตุงๆหน่อยแล้วก็ผิวของเพลี้ยแป้งจะแตกๆแล้วก็จะมีแป้งปกคลุมอยู่บนด้านหลังบางชนิดจะมีหนวดมีหางยาวก็จะมีชื่อเรียกตามลักษณะตัวไปนะครับทีนี้ พี่ท่านนี้กับที่ผมเจอนะครับที่เขาส่งคำถามมาแล้วผมก็อยากจะแชร์ว่าการกำจัดแมงหวี่ขาวเพื่อให้ กำจัดได้ภายในครั้งเดียวเนี่ยให้มันจบไปเลยนะครับจะต้องกำจัดยังไงหนึ่งเลยสำหรับคนที่ มีต้นอยู่ สองถึงสาม ต้นหรือมีแค่ต้นเดียวแล้วอยากปลูกไว้รับประทานและแมงหวี่ขาวเข้าลุมทั้งต้นนะครับ สามารถกำจัดได้โดยที่ไม่ต้องใช้สารก็คือ หนึ่ง พยายามฉีดพ่นน้ำฉีดสเปรย์นะครับย้อนด้านล่างใบฉีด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 สร้างความชื้นทุกวันทุกวันนะครับช่วงเช้าฉีดทุกวันฉีดทุกวันแบบนี้มันจะไม่ค่อยมาอยู่ในต้นของเราในกรณีที่มีความชื้นอันนี้คือกรณีไล่ให้มันออกไปไม่มาอยู่ต้นฝรั่งของเราแล้วก็อีกอันนึงนะครับกรณีที่ว่ามันไม่มีผลผลิตอยู่แล้วมันลงเยอะ และสร้าง ความเสียหายก็คือเมื่อมันมาอยู่เยอะนะครับมันก็จะถ่ายมูลลงมาบนใบฝรั่งเราและก็จะเกิดราดำบนใบฝรั่งของเรา ดังนั้นถ้าหากเจอกรณีแบบนี้ก็ให้ ทำสาวต้นไปเลยนะครับถ้าในกรณีที่ว่าต้นเราเนี่ยมันใหญ่แล้วเราอยากจะ ตัดแต่งลงนะครับ เพื่อให้มีผลผลิตเราก็ทำสาวเลยตัดไม่ให้เหลือใบเลยนะครับแล้วก็เอาใบเนี่ยไปเผากำจัดหรือจะนำไปฝังกลบก็ได้นะครับกรณีเวลาเราตัดนะครับต้องค่อยๆตัด ตรงที่มันมีตัวแม่มันอยู่นะครับเพื่อที่ให้ตัวแม่มันติดใบมาด้วยมันจะยังไม่บินมันจะไม่ได้ตกใจแล้วก็บินออกเลยนะครับแต่ถ้าเราถือไปค่อยๆแล้วเราเอาไปทิ้งในหลุมหรือเอาไปวางใส่เขาเรียกว่ากองไฟแบบนี้นะครับก็จะสามารถกำจัดได้โดยที่ไม่ต้องใช้สารอีกอันนึง กรณีที่ทำสวนเพื่อการค้าและจะต้องกำจัดมันให้จบทีเดียวก็คือสารที่เราเคยใช้กันมาพวกอิมิดาคลอพริดนะครับสามารถพ่นได้นะครับไทอะมีท็อกแซมนะครับก็สามารถพ่นได้ คาร์บาริลแปดสิบห้าบางทีเราก็เรียก เอส แปดสิบห้า นะครับ เซฟวินแปดสิบห้าอะไรแบบนี้นะครับสามารถพ่นกำจัดได้เหมือนกัน สารทั้งหมดที่เราพูดนะครับที่ผมพูดไปเรามีอยู่แล้วที่ผมเคยแนะนำในเรื่องของเอามาติดสวนไว้เพื่อกำจัดแมลงพวกนี้ และเทคนิคการที่จะพ่นเพื่อให้ แมงหวี่ขาวเนี่ยจบในครั้งเดียวก็คือหนึ่งสารที่ผมพูดไปคือกำจัดพวกตัวเต็มวัยหรือตัวแม่มันเองนะครับแต่มันยังมีไข่ที่อยู่บริเวณใต้ใบอยู่ถ้าหากเราไม่พ่นแบบซอกซอน เพื่อให้สารเนี่ยไปเคลือบไข่ ไม่ให้ไข่ฟักออกมานะครับ มันจะฟักตัวออกมาใหม่และเป็นตัวเต็มวัยเหมือนพี่ท่านนี้เขาบอกว่าเขาพ่นกำจัดนะครับพ่นกำจัดเสร็จ เขาก็บอกว่ากลับมาทำไมมีตัวมันอีก กรณีนี้คือเกิดจากการฟักของไข่ที่มันอยู่ใต้ใต้ใบนะครับก็คือไข่เมื่อเราพ่นสารไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับมันจะเป็นปุ่มๆสีเขียวๆอยู่ด้านล่างใบแล้วก็จะถูกปกคลุมไปด้วยแป้ง สารที่ควรใส่ร่วมกันกับสารที่ผมพูดไปข้างต้นก็คือจะเป็นพวก white oil หรือ petroleum oil นะครับใส่เพื่อเอาไปคุมไข่บางคนเขาเรียกว่าสารฆ่าไข่เพราะว่ามันจะไปคุมไข่เพื่อไม่ให้ไข่ของแมลงได้รับ ออกซิเจน พอไม่ได้รับออกซิเจนนะครับไข่ก็จะฝ่อไปแล้วก็จะไม่มีการฟักตัวของแมลงออกมาทำให้เราเนี่ยสามารถกำจัด แมงหวี่ขาวตัวเต็มวัยแล้วก็ไข่ของแมลงหวี่ขาวด้วยนะครับเทคนิคอย่างหนึ่งคือกรณีที่ว่า ใบเนี่ยมันมีการปกคลุม ในต้นเราเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วเราเนี่ยจะต้องมีการกำจัด เจ้าแมงหวี่ขาวนะครับกรณีที่ว่า เราเตรียมถังพ่นยาแบบ ใช้แบตเตอรี่หรือเป็นเครื่องยนต์มานะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถหงายหัวพ่นนะครับพ่นด้านล่างใบ ให้ชุ่มเลยนะครับ แต่อีกอันนึงก็คือเรา จับกิ่งของฝรั่งของเรานะครับหงายขึ้นมาแบบนี้เราจะพบรังของแมลงหวี่ขาว ตามด้านข้างวิดีโอเลยนะครับก็จะเห็นรังของแมลงหวี่ขาวและก็ตัวเต็มวัยเราสามารถพ่นล้างให้หมด ทั้งตัวเต็มวัยที่เกาะอยู่นะครับแล้วก็ไข่ที่มันมีสร้างไว้เพื่อให้สารที่ คุมไข่ฆ่าไข่เนี่ยได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าแมงหวี่ขาวจะไม่ขึ้นไปอยู่ตามกกของ ยอดฝรั่ง ไม่ขึ้นไปอยู่บนใบแต่มันจะมาอาศัยและ ให้ไข่เนี่ยดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณด้านล่างใบแบบนี้นะครับดังนั้นการกำจัดต้องใช้สารร่วมกันถึงจะสามารถกำจัดแมลงหวี่ขาวเนี่ยให้ได้ผลดีแล้วก็ใช้การหงายใบร่วมกันเราจะสามารถพ่นกำจัดได้ทั้งต้นแล้วก็คุมมันได้ดีที่สุดนะครับวันนี้ก็เอาเทคนิคมาฝากกันประมาณนี้สำหรับการกำจัดแมงหวี่ขาวเนี่ยให้อยู่หมัดนะครับแล้วก็ตอบคำถามพี่ท่านนี้ที่ได้ส่งคำถามมาถามผมนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชม ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ